วันนี้เรามาเจอกับ New Fortuner นะครับ อ่า เบรกอะไร เบรกอะไร อ่า คันนี้เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเบรก คาเยนนะครับ ข้างหน้า หก pot นะครับ นี่จานคันนี้เป็นไซส์ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลนะครับ ก็เต็มซุ้มนะครับ จานเมเล่นะครับ คาลิเปอร์ทำสีใหม่นะครับ ตัดโลโก้เรียบร้อยนะครับ อ่า น็อต H นะครับ H Bobbin นะครับ แล้วก็ลายจานเป็นไซส์สาม นะครับ เต็มซุ้มนะ ลองดูลองดู อีกทีหนึ่ง อ่า นะครับ นี่ล้อหน้านะครับ ส่วนล้อหลัง ล้อหลัง เป็นคาเยนสี่ pot นะครับ เหมือนกันทำสีเทา อ่า กัดโลโก้ ลายจานเป็น Type สามนะครับ น็อตเป็น H Bobbin เหมือนกัน จานขนาด สามเจ็ดศูนย์นะ อันนี้ ขอบสิบแปดนะครับ นี่เอาหลัง อ่า เต็มซุ้มพอดีนะครับ หน้าหลังหน้านะ ถอยให้ดู นี่ ก็เต็มซุ้มล้อนะครับ ข้างหน้าหลัง เดี๋ยวเราดูข้างหน้ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้โหดมาก หน้าเคฟล่าเลย หัวคือเคฟล่านะครับเนี่ย อ่า ดูช่องว่างก็เต็มนะครับ ใครที่บอกว่าจานสามเจ็ดสี่เต็มไหมพี่เนี่ย เต็มนะครับ สวยๆเลยคันนี้